สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาอยู่ใน บทที่1นะคะในเรื่องของจำนวนตรรกยะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยครูฟ้าสอนในส่วนของจำนวนเต็ม เราได้รู้จักจำนวนเต็มไปแล้ว ได้รู้จักการเปรียบเทียบจำนวนเต็มไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยครูฟ้าจะมาสอนนะคะ สมบัติของจำนวนเต็มว่าจำนวนเต็มเนี่ยเขามีสมบัติอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาดูข้อที่1นะลูก เป็นสมบัติปิดนะคะ สมบัติปิดเนี่ยก็จะมีทั้งการบวกแล้วก็การคูณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสมบัติปิดการบวกกันก่อนนะ สมบัติปิดการบวกเนี่ยจะบอกว่าถ้า a นะคะเป็น จำนวนเต็มและ b ก็เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น a บวก b ก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างให้มาเป็นลบ3บวกด้วย5ลบ3ก็คือจำนวนเต็มลบ5ก็คือจำนวนเต็มบวกเห็นไหมเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นลบ3บวก5จะได้2นะคะ2ก็คือจำนวนเต็มเหมือนกัน เพราะฉะนั้น จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มก็จะได้จำนวนเต็มนะคะ ทีนี้มาดูสมบัติต่อมาก็คือสมบัติ ปิดการคูณนั่นเอง สมบัตินี้บอกว่าถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม และ b ก็เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น a คูณ b ก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มกันนะคะนักเรียนมาดูตัวอย่าง อันนี้ครูฟ้าใช้ตัวอย่างนะคะลบ3คูณด้วย5เพราะฉะนั้นคำตอบครูฟ้าจะได้เป็นลบ อะไรเอ่ยลบ15นั่นเอง และคำตอบครูฟ้าก็เป็นจำนวนเต็มด้วย เพราะเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ สมบัติข้อที่2นะคะเป็นสมบัติการสลับที่นะคะ เรามาดูสมบัติการสลับที่การบวกกันก่อนนะคะนักเรียน สมบัติการสลับที่การบวกเนี่ยบอกว่า a บวก b นะคะจะเท่ากับ b บวก a ดูตัวอย่างนะ ครูฟ้าให้เป็นลบ7บวกด้วย19นะคะ เพราะฉะนั้นลบ7บวกด้วย19จะได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่คะได้10 12นั่นเอง และต่อมา19บวกด้วยลบ7ก็จะได้12เช่นเดียวกันเห็นไหม นักเรียนสังเกตนะคะว่าเห็นไหมตรงนี้คำตอบเท่ากันเลยเพราะฉะนั้น นะคะตรงนี้แสดงว่า ลบ7บวก19ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ19บวกด้วย ลบ7นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูการสลับที่การคูณบ้าง สมบัตินี้บอกว่า a คูณ b เนี่ยจะเท่ากับ b คูณ a นะคะครูฟ้ายกตัวอย่างเป็นลบ3คูณด้วยลบ16นะคะนักเรียนลบ3คูณด้วยลบ16ลบเจอลบกลายเป็นบวกนั่นเองกลายเป็นบวกนะ3คูณ6เป็น3คูณ6เป็น18นะคะทด1เนาะ ต่อมา3คูณ1ก็ได้3ทด1เป็น4เพราะฉะนั้นตอบ48นั่นเองเช่นเดียวกันข้างล่างลบ16คูณด้วยลบ3ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกนะคะ3คูณ6เป็น18ทด1นะคะต่อมา3คูณ1ได้3ทด1เป็น4ตรงนี้ ก็คำตอบมันเท่ากันนะคะคำตอบเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่า ลบ3นะคะคูณด้วย ลบ16เนี่ย ก็จะเท่ากับลบ16นะคะคูณด้วย ลบ3นั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ2สมบัติแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นสมบัติข้อที่3ข้อที่3นะคะเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะก็จะมีทั้งการบวกแล้วก็การคูณเรามาดูการเปลี่ยนหมู่การบวกก่อนนะคะ สมบัตินี้บอกว่า วงเล็บ a บวก b นะคะจะบวก c จะเท่ากับ a บวกวงเล็บ b บวก c เห็นไหมวงเล็บมันทำไมกันมันสลับกันเองนะคะเปลี่ยนหมู่การบวก ครูฟ้ายกตัวอย่างเป็นวงเล็บเปิด10บวก20นะคะบวกด้วย30นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้เท่ากับ เราล้อเลียนจากสมบัติข้างบนนะคะ a ของเราก็คือ10เนาะ บวกด้วย วงเล็บเปิด20บวก30วงเล็บปิดนะคะโอเคไหมเราแค่เปลี่ยนหมู่เองนะคะเพราะฉะนั้น10บวก20ได้30บวกอีก30เป็น60นั่นเองนะคะตรงนี้10ถ้าอย่างข้างหลังนี้เราจะต้องทำในวงเล็บก่อน20บวก30ได้50 50บวกอีก10ก็จะเป็น60เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น60ก็เท่ากับ60เป็นจริงนั่นเองนะคะเรามาดูการเปลี่ยนหมู่การคูณบ้าง ก็เหมือนจะคล้ายๆกับการเปลี่ยนหมู่การบวกนะคะ เปลี่ยนแค่เครื่องหมายนั่นเอง สมบัตินี้บอกว่าวงเล็บเปิด a คูณ b วงเล็บปิดคูณด้วย c จะเท่ากับ a คูณด้วยวงเล็บเปิด b คูณ c วงเล็บปิดนะคะ อันนี้ครูฟ้าเนี่ยยกตัวอย่างนะครูฟ้ายกตัวอย่างเป็นวงเล็บเปิด1คูณ2นะคะ วงเล็บปิดคูณด้วย3เพราะฉะนั้นครูฟ้าเราเรียนจากสมบัติข้างบนเลย a ของครูฟ้าก็คือเลข1นะคะ ก็เป็น1คูณด้วยวงเล็บเปิด2คูณ3นั่นเองนะคะ ข้างหน้าเรามาดูข้างหน้า เราก็ต้องนำ1คูณกับ2ก่อน เพราะว่าเราต้องทำในวงเล็บนะคะ1คูณ2ได้2นะคะ2คูณ3ก็ได้6นั่นเอง ข้างหลังบ้าง2คูณ3ได้6นะคะ แล้วคูณด้วย1ก็ได้6เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น6เท่ากับ6เป็นจริงนะคะ นี่ก็คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะคะ ข้อที่4นะคะเป็นสมบัติการแจกแจงเนี่ยสมบัติการแจกแจงเนี่ยบอกว่า a คูณวงเล็บเปิด b บวก c วงเล็บปิดนะคะ จะเท่ากับ a วงเล็บเปิด a คูณ b วงเล็บปิดบวกด้วยวงเล็บเปิด a คูณ c วงเล็บปิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างให้มาเป็น-2นะคะ คูณด้วยวงเล็บเปิด c บวกด้วย-5วงเล็บปิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องล้อเลียนกับสมบัติด้านบนเลยเห็นไหม เราจะได้มา2วงเล็บด้วยกันก็คือการแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนั่นเองเห็นไหมคะ เช่นเดียวกัน-2ตรงนี้เราก็แจกแจงมันเข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น-2คูณด้วย4นั่นเองนะคะ บวกด้วยเปิดวงเล็บ ก็จะกลายเป็น-2คูณด้วย-5นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำในวงเล็บนะคะ-2คูณ4ก็จะได้เป็น-8นะ ข้างหน้าได้-8แล้ว วงเล็บหลัง-2คูณด้วย-5ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะคะ5คูณ2ได้10นั่นเอง เพราะฉะนั้น-8บวก10ก็จะได้ เท่าไหร่เอ่ย ได้2นั่นเองนะคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเนาะ สมบัติในแต่ละข้อนะคะ นักเรียนค่อยๆสังเกตนะว่า วิธีการเนี่ยเป็นแบบไหน สมบัตินี้จะต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็นักเรียนลองฝึกทำดู นะคะ ในหลายๆตัวอย่างนะคะ นักเรียนมาดูสมบัติในข้อที่5นะคะเป็นสมบัติของ0นะคะสมบัติแรกนะคะบอกว่าถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนใดๆซึ่ง a บวก0จะมีค่าเท่ากับ a หรือว่า0บวก a ก็จะมีค่าเท่ากับ a เช่นเดียวกันอันนี้ครูฟ้ายกตัวอย่างเป็น23บวกด้วย0นะคะ23บวก0นักเรียนดู23บวก0มีค่าเท่ากับ23นั่นเองนะคะมีค่าเท่ากับ23นะคะเพราะฉะนั้น0บวก23ก็มีค่าเท่ากับ23เช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมก็มีค่าเท่ากับ23เช่นเดียวกัน อันนี้นะคะเราเรียกว่าเอกลักษณ์นะคะเอกลักษณ์การบวกนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดู ต่อมานะคะเป็นถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนใดๆและ a คูณ0นะคะ a คูณ0มีค่าเท่ากับ0หรือว่า0คูณ a ก็มีค่าเท่ากับ0เช่นเดียวกันนะคะครูฟ้ายกตัวอย่างเป็น2คูณด้วย0เพราะฉะนั้น2คูณ0ก็ได้0นะคะหรือว่า0คูณ2ก็มีค่าเท่ากับ0เช่นเดียวกันไม่ว่าจำนวนใดๆก็ตามนะคะ คูณด้วย0เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0นะคะ เรามาดูสมบัติ ต่อมานะคะเป็น สมบัติของ0ข้อสุดท้ายนะคะเป็นถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนใดๆซึ่ง a ไม่เท่ากับ0นะคะสมบัตินี้บอกว่า0ส่วน a เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0อย่างเช่นครูฟ้ายกตัวอย่างเป็น0ส่วน100นะคะ0ส่วน100ก็จะมีค่าเท่ากับ0นั่นเองไม่ว่า0นะคะ0ส่วนด้วยจำนวนใดๆก็ตาม 1,358,925 นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ0ครูฟ้า ทวนคำถามไม่ได้แล้วนะคะได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เรามาต่อกันในข้อที่6นะคะเป็นสมบัติของ1นักเรียนมาดู ถ้า a เป็นจำนวนใดๆนะคะ a คูณ1จะมีค่าเท่ากับ a หรือว่า1คูณ a ก็จะมีค่าเท่ากับ a เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ครูฟ้ายกตัวอย่างเป็น3คูณด้วย1 3คูณ1มีค่าเท่ากับ3นะคะหรือว่า1คูณ3ก็มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย ก็มีค่าเท่ากับ3เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่า ดอกจันไว้เลยนะเราจะเรียกว่า เอกลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์การคูณนั่นเอง เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ มาดูต่อมาถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนใดๆ a ส่วนด้วย1เนี่ยมีค่าเท่ากับ a นะคะครูฟ้ายกตัวอย่างเป็น 75 ส่วน 1 เพราะฉะนั้น 75 ส่วน 1 ก็มีค่าเท่ากับ 75 นั่นเองนะคะ จำนวนใดๆก็ตามที่ส่วนเป็น 1 นะคะ ย่อมจะได้คำตอบเป็นจำนวนนั้นนะคะ มาดูสมบัติของ 1 นะคะ ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนใดๆ ซึ่ง a ไม่เท่ากับ 0 นะ a ส่วน a นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นครูฟ้าสมมุติเป็น 100 ส่วน 100 นะคะ ค่าทำไมทั้งเศษและส่วนมันเท่ากันนะคะ หารกันก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ยากเนาะ ไม่ว่าจำนวนใดทั้งเศษและส่วนเหมือนกัน หารกันก็ย่อมได้ 1 เท่านั้นนะคะ อันนี้ครูฟ้าฝากนะคะ นักเรียน ไปค่อยๆเรียนรู้สมบัติทั้ง 6 ข้อนี้นะคะ ของจำนวนเต็มทั้ง 6 ข้อนี้ ถ้านักเรียนรู้สมบัติทั้ง 6 ข้อนี้ นักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ